เพื่อนๆเคยไหมคะว่าเวลาไปหาคุณหมอฟันแล้วคุณหมอเอาฟิล์มX-rayฟันของเรามาให้เราดู แล้วเราจะงงๆไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร วันนี้หมอมัดมาสอนวิธีดูฟิล์มง่ายๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้สื่อสารกับคุณหมอได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ฟันปกติมันเป็นเหมือนกระดูกใช่ไหมคะ มันทึบแสงX-rayเราก็จะเห็นในฟิล์มX-rayเนี่ยเป็นสีขาวๆเลยทึบๆ และตรงกลางฟันน่ะมันจะเป็นสีเหมือนคล้ายๆกับดำๆเทาๆ อันนี้ก็คือส่วนของโพรงประสาทฟันต่อลงมากับคลองรากฟันนะคะ ในคนที่อายุมากอย่างคนนี้อายุมากแล้ว โพรงประสาทฟันเขาจะฝ่อเล็กลง ก็จะดูเหมือนท่อรูปร่างคล้ายๆกับคลองรากฟันเลย มันก็คือส่วนที่ต่อกันนั่นเอง เนื่องจากมันเป็นโพรงนะคะ ในนี้มันจะบรรจุไปด้วยเส้นประสาทและเส้นเลือดค่ะ ถ้าใครผุไปถึงโพรงประสาทฟัน หรือใกล้โพรงประสาทฟัน เราจึงเจ็บปวดและเสียวมากนั่นเอง เพราะว่าประสาทฟันรับความรู้สึกไปเต็มๆ และประสาทฟันรับความรู้สึกสัมผัส ร้อนเย็นอะไรไม่ได้เลยค่ะ เพราะทุกอย่างจะแปลเป็นเสียวและเจ็บหมด และถ้าฟันผุในซอกฟันน่ะ อย่างตรงนี้นะคะ ถ้าเรามองด้วยตา อย่างคุณหมอมองด้วยตาไปที่ฟันน่ะ จะมองไม่เห็น เพราะว่ามันซ่อนอยู่ในซอกค่ะ การที่เราจะเห็นฟันผุซอกฟันได้ ในกรณีที่ผุน้อยๆเนี่ย เราจะเห็นจากฟิล์มX-ray หรือบางครั้งก็มองเห็นได้ยาก ในกรณีนี้หมอมัดเอาฟันผุซอกฟันมาให้ดูแบบผุเยอะๆจะๆ จะได้มองเห็นง่ายๆ เพื่อที่มือใหม่หัดดูฟิล์มอ่ะ จะได้ดูเข้าใจนะคะ คนนี้ดูซิ เนื้อฟันเขาเป็นอย่างเงี้ย โบโบเข้าไปส่วนขาวๆอ่ะ ซึ่งมันควรจะเป็นรูปร่างแบบนี้ใช่ไหมคะ เต็มๆ แต่นี่มันหายไป มันก็คือฟันผุ ในกรณีนี้ฟันผุก็คือเนื้อฟันน่ะ มันหายไป มันเลยเห็นเป็นสีดำๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยเพื่อนๆว่าฟันผุหรือเปล่า และผุถึงขั้นไหนถึงโพรงประสาทฟันหรือยัง ถึงแล้วค่ะ คนนี้เขาปวดมากๆเลยค่ะ ปวดมากๆและปวดมานานแล้ว จนดูสิคะ ตรงกระดูกเขาอะธรรมดากระดูกมันจะต้องเป็นขาวๆอยู่ล้อมรอบรากฟันใช่ไหมคะ แต่คนนี้สีไม่ค่อยขาวเลย ออกจะคล้ำๆเทาๆ อันนี้ก็คือกระดูกที่ถูกทำลายไปค่ะ อาจจะแทนที่ด้วยหนอง หรือด้วยเนื้อเยื่อที่อักเสบติดเชื้อ ในกรณีที่เราเอ็กซเรย์มา เห็นทั้งผุเยอะๆ ถึงโพรงประสาทฟัน เห็นทั้งหนองตรงปลายรากอย่างเงี้ย ก็คือ prognosis ไม่ดี คือคำพยากรณ์โรคไม่ดี ต้องรักษารากฟันนะคะ หรือในบางเคส ถ้ากระดูกตรงเนี้ยถูกทำลายมากๆ จนฟันโยกเยอะๆเนี่ย อาจจะรักษารากไม่ได้ผลดีก็ได้ค่ะ เอาละคราวนี้เพื่อนๆอ่านฟิล์มX-ray เป็นแล้วใช่ไหมคะ ไว้เวลาคราวหน้าที่คุณหมอบอกให้ดูฟิล์มด้วยกันน่ะ เพื่อนๆก็จะได้เข้าใจกันกับคุณหมอได้ง่ายๆค่ะ